ลากแล้วลุง ลากแล้วลุง ลากแล้ว ลากแล้ว มาพี้ มาพี้เร็ว ลุง มาพี้ มาพี้ ลากแล้ว มันบ่ทันจม
ดึงเลย ดึงขึ้นมาเลย
ปุ๊บ ป้อมบ่ทันจมแม่ ไป ลากไป ไป ไป มา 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 มาดึง มาลุง มาดึง
ดึงเลย มันบ่ลากดอก
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เจ้าของสิเองก็ดึงเอง ก็มันอยู่ไปแห้งเลยเด้อนั่น
ฮะ
ดึงเลย จักหน่อยเนี่ย
มัน
ปลาเข็งใหญ่เด้อ มันอวยไปอวยมา มันบ่แล่น มันบ่ลากเลย อยู่กลางหนอง บ่มี มันบ่มี
ไป ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 เอา
เอาขึ้นมาแม่
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว เอา เออ บักใหญ่เลยวะ
มันมีแต่แม่ใหญ่กันได้ มันคุ้มค่าที่หยัง เอาขึ้นมา ดีๆ ขึ้นมาเถอะ วางคันเบ็ด จับเอาเชือก
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
คันเบ็ด จับเอาเชือก
เรียบร้อยแล้ว โอ้โห บักใหญ่เลยวะ
หมดแล้วมาเอาเมีย ไม่ใหญ่ลูกมานั่งเป็นหมู่อยู่นี่
มา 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 มาพี่ โอ้โห บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ไป เดี๋ยวรอลุ้นตัวต่อไปครับ ลากแล้ว ลากแล้วพี่น้อง ลากแล้ว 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 ลากแล้วพี่น้อง
กระตุกมือเด้อ อย่ายกขึ้นคือว่าหันนะ กระตุกมือกึกจังยาวขึ้นมา
เดี๋ยว
กระตุกให้มันอยู่ เบ็ดคมๆ
เดี๋ยว
เบ็ดน้อยซ้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้มันลากก่อน
ยกขึ้นไว้ขาเลย ยกขึ้นไว้ขาเลย จังหวะยกมันสิหนักเสีย
ลุ้นครับ ลุ้น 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 พี่น้อง ลุ้น ลุ้น
ตัวใหญ่เลยเด้อปู หลุดเด้อนั่น
บ่หลุดดอก บ่หลุด
ยกเบ็ดขึ้นจากน้ำไว้
บ่หลุด บ่หลุด
ยกเบ็ดขึ้นจากน้ำไว้
บ่หลุด
มันจะไปของลุง
บ่หลุด บ่หลุด
ยกเบ็ดขึ้นจากน้ำไว้ เสียขึ้นจากน้ำไว้
บ่หลุด บ่หลุด บ่หลุด
แน่ เดี๋ยว ไปจับ จับไปแล้วนี่
บ่หลุดครับ บ่หลุด บ่หลุด
อยู่แล้วนี่
บ่หลุด
อยู่แล้ว คันแงนลงดินน้ำเลยปะเนี่ย
ลุ้นพี่น้องลุ้น <laughs> ลากไปพุ่นแล้ว
มันอยู่เลยเด้อปู คือบ่หันละ มันเบ็ดน้อย มันอืดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ให้มันลากอีกตัวหนึ่งก่อน
มันสิลากขึ้นมาพี้แล้ว
เออ ลากขึ้นมาพี้ ลากขึ้นมาพี้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ดึงมาปู ดึงมา
ไปแล้ว ปั๊บ เออ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอา
ยกขึ้น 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 เอา ยกลงน้ำมันแห้ง ยกขึ้น
โอ้ย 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 ปั๊บ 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 ลง โอ้โห โอ้โห พี่น้อง สุดยอดเลยวะ
นี่ก็รุ่นนี้เลย
ตัวที่สองครับ งามๆ ครับ
มื้อแลงจะได้ย่างสู่กิน
แม่ มื้อแลงได้ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ย่างแท้บัดนี้
มาก็ได้ย่างปลาตัวมาแล้ว
โอเคครับ โอเคครับพี่น้อง ลุ้นต่อไปครับ มันหมาน มันหมาน
เบ็ดมันคม เบ็ดใหม่เฮาเอาให้เนาะ มันเหนียวคือหยังนี่เนาะ
ยกโป้ในลง ยกโป้นะ สุดยอดครับ มื้อแลงนี่ย่างปลาเข็งแท้ละ
ย่างสิย่างพี่น้อง เผาเกลือ
ตอดแล้วครับพี่น้อง ตอดอีกแล้ว
นั่งเป่ามันตัว ไม่ใช่มันลาก
ลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกัน
เนี่ยมันเป็นของเนี่ยบัดนี้
ลุ้นนำกันครับ เอา ไปแล้วเว้ย ไปแล้ว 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 เออ
ไปเข็งหน่อยให้ได้บ่
มันน้อยมันใหญ่บ่ฮู้ละ ลากไปแล้วพุ่น เอา พี่น้องเบิ่งนำกัน ของลุงเลยตัวนี้
มันหลุดแล้ว
ไป ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
บ่ได้ดอกบัวมันลอย
มันคือลอยจังซี่วะ
มันลอยไปได้มันหมด โอ้ย อยากลงไปแล้ว โอ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย เอา ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน
แต่มันลอยไปได้มันดอกบ่จม เบ็ดใหญ่
มันคือบ่จมวะ
แต่มันลอยมันลากเสียน้ำ เดี๋ยวจะฟิวหลุด
ปั๊บ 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 เอา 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 ได้อยู่ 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 โอ้ย ปลานิลอีหลี
โอ้ แสดงว่าปลานิล ปลานิลหมู่นี่ปู
โอ้ย นี่ครับ แต้มของลุงครับตัวนี้
ได้แล้วแต้มหนึ่งแล้ว
ได้แต้มหนึ่งแล้ว
ปลานิลน้อย ปลานิลน้อย
อ้าว สะสมไป พอได้ย่างมื้อแลง ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง
ปลานิล ปลานิลลอยขึ้นมา โอ้ย เป็นเรื่องของเขาก่อนเลยนะ มันแห้งมันนั่งไม่ก็ดีนะ
ของผมก็ดึงยิงอยู่ว่าหั่นนะ เดี๋ยวลุ้นใหม่ครับ เอา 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 เอา
มันบ่จมหรอกนะ
เอา ลากมา ลากมา
มันข้างงานนี่เป็นใบอันนี้ใช่ไหม ข้างแล้วมันของใบอันนี้มัน
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
มันของใบยังหุกกวางมันยกเอาเบ็ดบ่ออกเลยเนี่ย
ของผมจักได้เปิดกล้องบ่ได้เปิดว่าหั่นนะ สงสัยบ่ได้เปิดกล้อง
บ่ได้เปิดนะ ฟ้าวโพด
ฟ้าวโพดพี่น้อง ถือปลาเข็งตัวหนึ่งมาหั่นนะ กระลากตัวนี้กระลากพี่น้อง เอา
เอา เอา ของ เอา เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ปั๊บ ปั๊บ เอาเลย ได้ไหม ได้แต้มหนึ่งเลยพี่น้อง ของลุงตัวนี้
มาแลง มาแลง
มาแลงในย่างแท้แล้ว ของผมบ่ทันพี่น้องว่าหั่นนะ บักใหญ่เลย โอ้ เสียดายแฮงแต่ว่า อ๋อ ลุ้นกันใหม่ครับพี่น้อง ติดตามใหม่ เดี๋ยวก็มากินอีก ครับพี่น้อง ถ้าลุ้นนำกันครับ ลุ้นนำกันต่อไป เออ เอาละครับ เอาละครับพี่น้อง เอาแล้ว ไปพูดแล้ว เอา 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 เอา
ตอดที่ปูบ่อมบ่
อมบ่ อมบ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน
อมบ่เป็นจังซี่ อมหัวมันสิสัก
ลุ้นนำกันครับ ไปแล้ว ปั๊บ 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 โอ้ย
จักจังหวะมันก็ยังเลยนั่น
มันบ่ได้ส่วงมันเนาะ
เออ
ลากลุง ลากแล้ว ลากลุง ลากแล้ว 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 ลากแล้ว
ตัวน้อยน้อยนี่ตัว
โอ้โห แล้วน้อยใหญ่บ่ฮู้แล้ว
มันจมเหมือนกันหมดเลย
เอา ลุ้นนำกันพี่น้อง ลุ้นนำกัน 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 โอ้ มักปลานิลมันกินขี้เดือนเนาะ
เออ หัวบ่สักจังหวะตัวน้อยนี่นี่ ฟิวเนี่ย เบ็ดเนี่ย หัวมันบ่จมจังหวะเนี่ย
มันบ่จมนะ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว
คันว่ามันสักนิดนึงน่ะแม่นรอดได้
ไปแล้ว เอา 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 นาน หมาน หมาน หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ ยกไปลุง อ๋อ
เดี๋ยวก็บ่มีปลาเด่นได้เลย
ใครอยู่ ใครอยู่พี่น้อง พอได้ปิ้งอยู่มื้อแลง
อย่าไปกินข้าวป้อนเนี่ย <laughs> ดังในเบิดมื้อได้อากาศนี่เนาะ
เออ เออ นั่งในเบิดมื้อแล้วอากาศแบบนี้
ว่าอยากเปลี่ยนน้ำแพ็คหมดมื้อ
มาแล้วครับพี่น้อง ไป ไปลุง ไป ไปอีกแล้ว
มันขาดกับตายที่เดียนตะปู
เออ มันหลับไปโลด อากาศมันดีเนาะมื้อนี้
อากาศดี ดีบ่ดีฝนพร้อมไป
บ่ายฝนสิตกพร้อม ดักกุ้งไว้อยู่ได้อาดมื้อนี้ก็ได้ ดักอยู่
เอ้ย ขึ้นหลายหลาย
มื้อนี้ก็ดัก เอ้า มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้
น้อยไปหนา
<laughs> น้อยไปหนาจ้ะวะ เออ เอา สามีเขาลุง สามีเขา พอได้จี
เราไปซิดกับบักฟอง
เออ พอได้จีครับ
เนี่ยรออยู่กันเลยตัว
มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
เด็กรอมันแข็งมันได้สาบ มันได้สวบนะ
เออ โอ้ ได้หลายเติบแล้วนี่
เอ้ย ดึงไปดึงมา
ได้ย่างแล้วพี่น้องเอ้ย มาเลี้ยง เอาไปแล้ว
ตัวนี้มันจมแล้วได้ปูแล้วเนี่ย
ไปอีกแล้ว มา ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ฮู้ละ ดึงมาโลด ขอให้มันได้นะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง เบิ่ง ลุ้นครับ ลุ้น ลุ้น เพิ่นมีดีด ดีดเบรกพร้อมเด้ เบรกจึกพร้อมเด้เพิ่น ไปแล้วพุ่น ไปแล้ว เอา เอา
โอ้ มันสิตัวใหญ่
เอา มันจะใหญ่เติบอยู่บ่เนี่ย
อยากเป็นฟองๆ เนี่ย
ไป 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 ไปลูก ไป
ลากเงาว่ะ ลากเงาใครอยู่นั่นน่ะ
มันบ่ลากเงาทีมัน ไปลูก ไป ไป
งั้นต้องมาสอบแล้ว
ไป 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 ดึง โอ้ย มันคือปล่อยเป็นจังหวะแนวนี้วะ มันสิบ่ได้มันน่ะ
มันนิดหน่อยแล้วกัน
มันสิลาก ลาก ลาก ลาก
กูละแงนนั่นเป็นตาเป็นบอดเลย
ขอลุงลากแล้วพี่น้อง
ตัวน้อย ตัวน้อย
น้อยบ่น้อยก็ดึงโลด
นั่นแหละตัวอ่อนอยู่นั่นแหละ
พี่น้อง ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
บ่อยากยืนกันก็ยืนแต่มันตื่นแล้วมาห่อย อาดตกใจปลานี่
นั่งซิดเอาลงมา
ไปแล้ว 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 อุบลสุรินทร์ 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 ไปแล้วพี่น้อง อุบลสุรินทร์ ตกไกลไปหนาเถอะน้อหัวหน้าเอ้ย บ่ได้กี่อ้อย <laughs> โอ้ มาถือกล้อง ลาก ลากแล้ว ลากแล้ว
แอมอย่าเบ็ดกันเด้อนั่นน่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ลากแล้ว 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 พุ่น ลากแล้ว ลากแล้ว เดี๋ยวเด้อ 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 พุ่น ลากไปพุ่นแล้ว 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 เอา เอา
ใส่เดี๋ยวนี้
พุ่น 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 เห็นบ่พุ่น ลากแล้ว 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 พุ่น
เอาซะ เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว อาด อาด เอา อาด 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 ถือกล้อง
ไปแม่ โอ้ย เอาปลาไปได้จักเทื่อ เสียดายเดี๋ยวว่าหันตัวใหญ่อยู่นี่ เอาขึ้นมามันได้ด้วยน้องเอ้ย
เอาพี่น้อง ได้บ่เนาะครับหลังนี้
มาตกปลามื้อนี้เบาหวานลุงขึ้นเลยพี่น้อง
ความดันขึ้นแล้วเขาบ่ได้กิน
ความดันน่ะขึ้นมาซั่น ปลามันต่อดีครับ พ่อพาอยากไปกินข้าวอยู่นี่ ปลามันต่อดีอยู่ครับพี่น้อง
ความดันขึ้น
เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ทำงานแล้วพี่น้อง ทำงานแล้ว
นี่น้อยไปหนาเนาะ
ทำงานแล้วครับ ทำงานแล้วพี่น้อง ของลุงทำงานแล้ว ไป ไป อุบลสุรินทร์ อุบลสุรินทร์เด้อ
จะมาโคราชแล้ว
จะมาโคราชเด้
โอ้ พี่น้อง อีหยังมันกินตอนไหนครับเนี่ยครับ
โอ้ พี่น้อง
ยกขึ้นมาในติดรถ
โอ้ มาแล้ว มาแล้ว บาดนี้ทำงานแล้วพี่น้อง
แต่ว่าปลานิลมันกินตอนนั้นมันมาลากแห้ง
เอาครับพี่น้อง
โอเคครับ โอเค ของลุงทำงานอีกแล้วครับพี่น้อง ทำงานอีกแล้วครับ เอาลุ้นกันครับ
โอ้ย แกน่ะนี่ดีอะ
อยู่แต่หม่องเก่าละปลา
บ่ได้แม่นอยู่แกถูกนี่
เนี่ยการแล้วทำบุญพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันครับ รอก่อน รอก่อนจะเข้า อาการมีแล้วครับ อาการมีแล้ว
มีสุพรรณ
ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
เอาวันไปแล้วบ่
ไปแล้วครับ ของลุง อย่าจวด จวด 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 จวดไหมลูก จวดไหม
จวดแล้วบ่เนี่ย
จวด จวด
เป็นไงครับ
ติดแล้ว
โอ้ย จังแม่น
ใจเย็นครับ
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 ลีลาแฮง
สุดท้ายก็เหลือแต่หมากเบ็ดนะ
ลีลาอีหลีว่ะ
หมากเบ็ดใครได้อัดกัน
จม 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 ลูก จม
จมลงกันนะ
ให้มันจมก่อน มันจมก่อน
เอามาอยากให้มันจมเลยเนี่ย
มันบ่จม
จมไป จมไป จมไปลูก มันเมื่อย มันบ่มีแฮงลากแล้ว
เออ บ่มีแฮงลาก ทั้งเหยื่อใหญ่กว่าอย่างมันกินคักๆ ไง เหยื่อตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ดำ
เอา เอา เอา
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ไปครับพี่น้อง บั้งไฟลั่น
ขึ้นแล้ว ตัวนั้นจะตอดอะไรเรียกอัด
เอา เอ้ย มันตอดเบิ่ง มีจีดีสิเนาะ วันนี้ตัวหำเหลื่อมนี่หรือเปล่า ไปแล้ว อัด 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 อัด
ไปแม่ ไปแม่ ไปแม่
โอ้
เอาไปปู
ไปแม่ ไปแม่ เอาแม่ จะบาน โอ้ย
เอา อัด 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 ถือกล้อง ถือกล้อง ถือกล้อง
โอ้
โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว
โอ้ บ่เห็นฮอดปลา
บ่เห็นฮอดปลาปะนี่
โดย
โอ้
ว่าจะ
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ปุ้ยเลยบาดนี้ จังหยังตัวหยังบาดนี้พี่น้องเอ้ย
หมุนติ้วๆ
จังสี่นะแม่จะเป็นตะดึงเนาะอัด
เออ
เออ นั่นน่ะกระตอดนี่
ต้องไข่อ่องปองครับพี่น้อง
เป็นอิ่มหยา
หมุนนี่ปุ้ยเลยบาดนี้พี่น้องเอ้ย คือคัก
เอา ใส่เหียครับพี่น้อง หมุนแล้วหมุนอีก
ทั้งนั้น